เด็กหญิง นิยาย
ท่านอ๋องโปรดรับข้าเป็นภรรยา บทที่ 43 อาหนานนั่งลงหน้าโต๊ะเครื่องแป้ง ถามถึงสุนัขจิ้งจอกสองตัวที่นางเลี้ยงไว้ด้วยความห่วงใยก่อน ครั้นได้ยินหลูหลันบอกว่าลูกสุนัขจิ้งจอกสองตัวนั้นกินดีหลับได้ แถมยังมีสาวใช้คอยอาบน้ำให้พวกมันจนขาวสะอาดทุกวัน อาหนานก็วางใจ เมื่อก่อนอาหนานได้ยินมาว่าต่อมที่ก้นของสุนัขจิ้งจอกจะผลิตสารคัดหลั่งพิเศษออกมาเหม็นอย่างยิ่ง ดังนั้นจึงต้องอาบน้ำทำความสะอาดให้มันทุกวัน ไม่งั้นสตรีต่อให้ชอบสัตว์ตัวเล็กๆมากเพียงไหนก็ทนอุ้มไม่ไหว ดังนั้นเรื่องการเลี้ยงสุนัขจิ้งจอกอะไรพวกนี้ อันที่จริงเป็นเรื่องที่คนมีเงินและมีเวลาเท่านั้นถึงจะทำได้ เช่นนางในตอนนี้ที่เป็นตัวแทนของคนที่ใช้ชีวิตฟุ้งเฟ้อในสังคมศักดินาสมัยโบราณ อาหนานคิดฟุ้งซ่านไปเรื่อยเปื่อย พอหรูหลันเกล้าผมให้นางเสร็จ อาหนานก็เปิดปอยผมตรงหน้าผากขึ้น พิจารณาบาดแผลที่ได้รับครั้งก่อน แผลนั้นอยู่เหนือดวงตาข้างขวา ยามนี้ตกสะเก็ดแล้ว เหลือแต่รอยแดงจางๆ เชื่อว่ารอให้รอยแดงนี้หายไป บาดแผลก็คงไม่ชัดเจนถึงเพียงนั้นอีก ความจริง อาหนานไม่ได้สนใจนักว่าตัวเองจะเสียโฉมหรือไม่ ชาติก่อนนางไม่ใช่สตรีรักสวยรักงาม ตอนเรียนวิชาพละยังเล่นบาสกับเพื่อนนักเรียนเป็นประจำ เวลาเล่นสนุกไปหน่อย มักได้แผลตรงนั้นตรงนี้อยู่เสมอ จากนั้นทิ้งรอยแผลเป็นเล็กๆไว้ ตอนนั้นนางไม่เคยใส่ใจพวกมันเลย ปล่อยให้พวกมันแห้งจนตกสะเก็ด และรอให้สะเก็ดแผลลอกออก ไม่สนใจสักนิดว่าจะทิ้งแผลเป็นไว้หรือไม่ ชาตินี้แม้จะทะลุมิติมาในอดีต แต่นางก็ยังมีความคิดแบบคนยุคปัจจุบัน จึงไม่ได้ใส่ใจเรื่องรอยแผลเป็นมากนัก เพราะท่าทีเช่นนี้ของอาหนานทำให้คนข้างกายร้อนใจแทนนาง เช่น หรูหลัน หรูช่วย จางมามา และกู้เสี่ยวเหยียน เป็นต้น กล่าวได้ว่าฮ่องเต้ไม่ร้อนใจ ขันทีร้อนใจแทนจริงๆ พอทำผมเสร็จ เดิมทีอาหนานคิดจะออกไปพบแขก คิดไม่ถึงว่าหรูหลันจะยกสำรับอาหารเช้าเข้ามาอย่างรวดเร็ว และเอ่ยเสียงแข็ง ท่านอ๋องสั่งไว้เจ้าค่ะ ว่าให้พระชายากินอาหารให้ตรงเวลา พยายามกินให้มากหน่อย ดังนั้นอาหนานจึงกินข้าวเช้าแต่โดยดี ค่อยๆบ้วนปากแล้วจึงออกไปพบแขกที่ห้องโถงข้าง ในห้องโถงข้าง เจ้าฉีหวาโมโห จนควันแทบพุ่งออกจากศีรษะ ดวงตางดงามคู่โตถลึงใส่หรูชุยที่บังอาจขวางทางนางไว้ หรูชุยยืนขวางอยู่หน้าประตูที่จะนำไปสู่ห้องด้านใน ยิ้มบอกแม่นางสกุลเจ้าว่า คุณหนูเจ้าโปรดอภัยด้วย พระชายาล้มป่วย ร่างกายเพิ่งจะฟื้นฟู ไม่อาจทนรับการรบกวนได้ ท่านโปรดรอสักครู่เถอะ เอ๊ะ ไฉนท่านจึงไม่ไปดื่มชาสักหน่อยเล่า ชาดอกไม้พวกนั้นนำมาจากเมืองหลวงเชียวนะ มีสรรพคุณช่วยบำรุงผิวพรรณสำหรับสตรีอายุมาก นับเป็นของบำรุงความงามที่ดีที่สุด พระชายาเองก็ชอบดื่มมาก นิ้วมือของเจ้าฉีหวากำแส้แน่น ดวงหน้างดงาม ประเดี๋ยวเขียวประเดี๋ยวแดง ต่อให้นางซื่อเพียงใด ก็รู้ว่าคำว่าสตรีอายุมาก เป็นคำพูดเสียดสี จึงอดกัดฟันคำรามไม่ได้ บังอาจ สาวใช้ต่ำต้อยอย่างเจ้า กล้าพูดจาเสียดสีว่าข้าเป็นสตรีอายุมากหรือ หรูชุยตกใจจนสะดุ้ง รีบย่อกายคำนับอย่างนอบน้อม คุณหนูเจ้า ท่านคิดอย่างนี้ได้อย่างไรเจ้าคะ บ่าวแค่รู้สึกว่ามันเป็นของดี ท่านเองก็มีรูปโฉมงดงาม อยากให้ท่านดื่มชาดอกไม้ บำรุงผิวพรรณให้มากหน่อย เท่านั้นเองเจ้าค่ะ เจ้าฉีหวาใบหน้าบิดเบี้ยว อยากร้องคำรามเหลือเกินว่า ข้านั่งอยู่ตรงนี้มาครึ่งชั่วยาม เจ้าให้ข้าดื่มน้ำเข้าไปกี่กาแล้ว ขืนดื่มต่อไป ท้องข้าต้องแตกแน่ เจ้าฉีหวาถูกสาวใช้ซื่อบื้อ ยั่วโทสะจนโมโหแทบตาย คิดไม่ตกจริงๆ ว่าข้างกายชายาสู้อ๋อง มีสาวใช้แบบนี้ได้อย่างไร ส่วนนางแม้จะอยากใช้แส้เคียนสาวใช้ผู้นี้มาก แต่พอนึกถึงคำปฏิญาณของตนที่จะไม่ทำร้ายสตรี จึงข่มกลั้นอารมณ์ไว้ ทว่าผลลัพธ์ของการอดทนของนางคือ การปล่อยให้สาวใช้ที่มีวาทศิลป์เกลี้ยกล่อมให้ตนดื่มน้ำชาเข้าไปจนเต็มท้อง แต่กลับอาละวาดไม่ได้ ปกติเจ้าฉีหวาเป็นสตรีตรงไปตรงมา ทำอะไรมักไม่ค่อยใช้ความคิด ถึงได้สร้างศัตรูเก่งเป็นพิเศษ แต่ยามอยู่ต่อหน้านายบ่าวที่ซื่อยิ่งกว่านาง นางก็มีแต่เป็นฝ่ายเสียเปรียบเท่านั้น ตอนอาหนานออกมา เห็นเจ้าฉีหวานั่งอยู่บนเก้าอี้ ด้วยสีหน้าขุ่นเคือง ส่วนสาวใช้ซื่อบื้อของตน คอยรินน้ำชายกน้ำชาอย่างคล่องแคล่ว ท่าทางกระตือรือร้นเช่นนั้น นางเห็นแล้วยังอดอิจฉาไม่ได้ อาหนานให้หรูหลันประคองไปนั่งบนเตียงเตา พูดด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม แม่นางเจ้ามาวันนี้มีเรื่องอะไรหรือ ปล่อยให้เจ้ารอนาน ต้องขออภัยด้วยจริงๆ อาหนานพูด พลางรินน้ำชาให้นางด้วยตัวเองอย่างกระตือรือร้น เพื่อเป็นการแสดงความรู้สึกผิด เจ้าฉีหวาใบหน้าเขียวคล้ำอีกครั้ง แต่พอเห็นใบหน้ายิ้มแย้มของอาหนาน ไม่รู้เพราะเหตุใด จู่ๆจึงบังเกิดความรู้สึกไม่ยอมแพ้ ยกถ้วยชาขึ้นดื่มจนเกลี้ยง อาหนานยิ้มและรินน้ำชาให้นางต่อ เจ้าฉีหวาดื่มต่อ ด้วยเหตุนี้เจ้าฉีหวาจึงอยู่ในสภาพอเนจอนาถ อาหนานมองเจ้าฉีหวากุมท้อง และให้สาวใช้พยุงเดินจากไปอย่างตะลึงงัน ใบหน้าฉายแววความงุนงงและไม่เข้าใจ นางเป็นอะไรไป อาหนานไม่คิดว่าเจ้าฉีหวามาที่นี่แต่เช้าตรู่เพียงเพื่อดื่มชา หรูช่วยตอบอย่างสุขุม น่าจะรู้สึกไม่สบายกระมังเจ้าคะ คุณหนูเจ้าก็จริงๆเลย ไม่สบายแล้วยังออกไปไหนมาไหนส่งเดช นางควรพักผ่อนอยู่บ้านถึงจะถูก อาหนานผงกศีรษะอย่างเห็นด้วยทีเดียว นางเป็นบุตรสาวของแม่ทัพเจ้า พวกเราให้คนส่งของขวัญไปเยี่ยมนางสักหน่อยเถอะ หรูช่วยรับคำเสียงใส ออกไปหาของขวัญเยี่ยมคนป่วย ด้วยความกระตือรือร้น หรูหลันมองสองนายบ่าวที่โง่งมแล้ว ชั่วขณะหนึ่ง ไม่รู้ว่าควรเห็นใจเจ้าฉีหวาที่หาเรื่องใส่ตัวดีหรือไม่ ไม่รู้จริงๆว่าสองคนนี้ซื่อจริง หรือว่าแกล้งซื่อกันแน่ อาหนานเลือกของขวัญชิ้นหนึ่งได้อย่างรวดเร็ว และให้คนส่งไปยังจวนแม่ทัพของแม่ทัพเจ้าในเมืองถงเฉิง จากนั้นออกไปเล่นกับลูกสุนัขจิ้งจอก พร้อมกับหรูชุยไม่ได้เก็บเอาเรื่องที่เจ้าฉีหวามาหาที่บ้านมาใส่ใจเลยแม้แต่น้อย แม้แต่เหอฮูหยินเองยังแปลกใจมาก ว่าไฉนวันนี้คนหนูสกุลเจ้าที่หาเรื่องเก่งเป็นพิเศษจึงจากไปอย่างสำรวม หรือว่านางเปลี่ยนนิสัยแล้ว ในจวนแม่ทัพเจ้า บรรดาข้ารับใช้เห็นคุณหนูของตนกลับเข้าบ้านด้วยสีหน้าทรมาน ต่างพากันส่งเสียงเอะอะ เจ้าฉีหวาเดินเข้าไปในห้อง โดยมีเหล่าสาวใช้กับมามาห้อมล้อม ห่างไปไม่ไกล มีสตรีหลายคนในอาภรณ์งดงามหรูหรา เกล้าผมทรงสตรีออกเรือนแล้วมองมา สีหน้าฉายความสุขใจเมื่อเห็นผู้อื่นเป็นทุกข์ สตรีพวกนี้คืออนุของแม่ทัพเจ้าเกิง แม้จะเป็นเพียงอนุ แต่เนื่องจากฮูหยินของแม่ทัพเจ้าจากไปเร็ว สตรีพวกนี้จึงบังเกิดความทะเยอทะยาน แต่ละคนหมายปองตำแหน่งนายหญิงของบ้าน แม้พวกนางจะไม่มีโอกาสยกฐานะขึ้นเป็นภรรยาเอก แต่ในสถานการณ์ที่ไม่มีนายหญิง พวกนางสามารถกุมอำนาจในการจัดการดูแลบ้านได้ น่าเสียดายที่ความฝันอันงดงามของพวกนางต้องดับสูญเพราะบุตรสาวเพียงคนเดียวของแม่ทัพเจ้า แม้แต่อำนาจในการจัดการดูแลจวนแห่งนี้ยังยกให้กับเฉินซื่อแม่นมของเจ้าฉีหวา แล้วจะไม่ให้พวกนางเคียดแค้นอีกฝ่ายได้อย่างไร อนุคนหนึ่งที่สวมชุดกระโปรงลายดอกทับทิมขวางทางบ่าวคนหนึ่งไว้และสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นบ่าวผู้นั้นไม่รู้รายละเอียดที่ชัดเจนรู้เพียงว่าวันนี้คุณหนูของตนออกจากบ้านไปจวนว่าการแต่เช้าตรู่พอกลับมาก็มีสภาพเช่นนี้แล้วแม้จะรู้ไม่มากแต่อนุทั้งหลายก็พอใจแล้วขอเพียงเจ้าฉีหวาโชคร้ายพวกนางก็ยินดี ได้ยินว่าตอนนี้พระชายาสู้อ๋องยังพักฟื้นอยู่ในจวนว่าการคุณหนูใหญ่ของเราคงไม่ได้ไปล่วงเกินชายาสู้อ๋องเข้าโดยไม่ดูตาม้าตาเรือกระมังจากนั้นถูกชนชั้นสูงที่มาจากเมืองหลวงจัดการอนุคนหนึ่งที่ดูอ่อนหวานงดงามปิดปากหัวเราะได้ยินดังนั้นทุกคนต่างรู้สึกว่าคำพูดนี้มีเหตุผลเพียงครู่เดียวทุกคนก็ใช้ผ้าเช็ดหน้าปิดปากหัวเราะตามหลังจากหมอมาตรวจอาการคุณหนูใหญ่เจ้าที่ดื่มน้ำจนท้องอืดแม่ทัพเจ้าที่อยู่ในค่ายทหารได้ข่าวก็ร้อนใจดั่งไฟลนเห็นว่าในค่ายทหารไม่มีเรื่องอะไรมอบหมายงานให้สู่ป้าหนิงเสร็จก็รีบขี่ม้ากลับบ้านทันทีพอแม่ทัพเจ้ากลับถึงจวนก็เห็นบุตรสาวสุดที่รักนอนหลั่งน้ำตาเงียบๆอยู่บนเตียงมือเล็กลูบท้องไม่หยุด ฉีหวาเจ้าเป็นอะไรไปแม่ทัพเจ้าปวดใจเหลือเกินทำหน้าเหมือนอยากเจ็บแทนบุตรสาวเสียเองเจ้าฉีหวาเห็นบิดาก็ร้องไห้โฮออกมาโผล่เข้าไปในอ้อมกอดของแม่ทัพเจ้าและร้องไห้ไม่หยุดทำเอาแม่ทัพเจ้าตกใจจนเกือบคิดว่าบุตรสาวพบเจออันตรายที่ไม่คาดคิดเขาตวาดเสียงเกรี้ยวกราดทันทีเรียกสาวใช้ข้างกายบุตรสาวให้เข้ามาทั้งหมดและถามพวกนางว่าเกิดอะไรขึ้นบรรดาสาวใช้ย่อมไม่กล้าโกหกอยู่แล้วจึงเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างละเอียดโดยไม่ปิดบังแม้แต่น้อยทั้งยังไม่ได้ปั้นเสริมเติมแต่งเรื่องราวด้วยพอแม่ทัพเจ้าฟังจบก็ไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องไห้ดีจริงๆโดยเฉพาะเมื่อรู้ว่าบุตรสาวแค่ดื่มน้ำมากเกินไปจนท้องอืดเท่านั้นมีท่านหมอมาจ่ายยาย่อยอาหารให้แล้วไม่ได้เป็นอะไรมากเพียงแต่รู้สึกทรมานเพราะดื่มน้ำมากไปเท่านั้นจึงร้องไห้ออกมาแม่ทัพเจ้าถึงกับพูดไม่ออกเมื่อเห็นบุตรสาวสืบทอดความซื่อของเขาไปเต็มๆฉีหวา เมื่อวานพ่อบอกแล้วไม่ใช่หรือ กับชายาสู้อ๋อง เจ้าต้องเคารพให้มากน้อย ไม่อาจหุนหันพลันแล่นเหมือนเมื่อก่อนได้อีกไฉนเจ้าจึงไม่เชื่อฟังพ่อ แม่ทัพเจ้าตักเตือนด้วยความหวังดี บุตรสาวของเขาคนนี้สร้างเรื่องเก่งเป็นพิเศษ เมื่อวานวิ่งกลับบ้านมาฟ้องเขารอบหนึ่งแล้ว แม่ทัพเจ้าฟังแล้วรีบออกคำสั่งกับบุตรสาวที่ซื่อเกินไปทันทีว่า หากไม่มีเรื่องอะไร ห้ามไปกวนใจชายาสู้อ๋อง เจ้าฉีหวาปาดน้ำตา พูดอย่างเคียดแค้น ข้าไม่ชอบนาง ทำไมพี่หนิงต้องแต่งงานกับนางด้วย พี่หนิงรับปากข้าไว้แล้วแท้ๆ ว่าจะให้ข้าช่วยเลือกพระชายาให้ ถ้าข้าไม่พอใจ เขาก็ไม่แต่ง แล้วเหตุใดเขาถึงแต่งพระชายาโดยไม่บอกอะไรข้าเลย ข้าเจ้าฉีหวาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมตัวเองถึงเสียใจขนาดนี้ ก่อนอายุ10 ขวบ นางเติบโตในเมืองหลวง สนิทสนมกับชูป้าหนิงมาก คอยตามก้นเขาตลอดทั้งวัน แม้ว่าชูป้าหนิงจะไม่เคยทำดีกับนาง แต่นางก็ยังมีความสุข ตอนชูป้าหนิงอายุ15 ปี ไทเฮาจะกำหนดการสมรสให้เขา นางตกลงกับชูป้าหนิงไว้แล้วว่า พระชายาในอนาคตของเขาจะต้องให้นางเป็นคนเลือก นางต้องพอใจ เขาถึงจะแต่งงานได้ ตลอดหลายปีมานี้ นางจดจำพี่หนิง ที่เคยเล่นกับนางได้มาตลอด ห่วงใยเขามาโดยตลอด นางรู้ว่าเขาถูกหลวงจีนตบะสูงในวัดไปมา ทำนายว่ามีดวงพิฆาตภรรยาสิ้นไร้บุตร รู้ว่าเขาถูกคนในเมืองหลวงหัวเราะเยาะเรื่องดวงชะตามาตลอด ในใจทั้งโมโหทั้งเจ็บปวด ครั้งนี้นางดีใจมากที่ชูป้าหนิงได้มาประจำการที่เมืองถงเฉิง ตัวเองสามารถพบเขาได้บ่อยๆ แต่นางคิดไม่ถึงว่าชูป้าหนิงจะแต่งพระชายาแล้ว พระชายาของเขาก็ตามมาด้วย นางไม่รู้ว่าความรู้สึกของตัวเองคืออะไร เพียงแต่รู้สึกรังเกียจชายาสู้อ๋องอย่างประหลาด ทั้งยังโมโหเขาที่แต่งพระชายาแล้วแต่ไม่บอกตนสักคำ ดังนั้นนางจึงอยากไปดูหน้าชายาสู้อ๋อง ดูว่าคนอย่างไรกันแน่ที่ทำให้เขายินดีแต่งงานด้วย แต่พอได้เจอชายาสู้อ๋องแล้ว นางก็ไม่รู้จะทำอะไร แม่ทัพเจ้าเป็นบุรุษจิตใจไม่ละเอียดอ่อน จึงไม่ตระหนักถึงความรู้สึกพิเศษแบบสาวน้อยที่พูดไม่ออกบอกไม่ถูกในใจบุตรสาว เพียงแต่ถอนหายใจและปลอบโยนบุตรสาวอย่างนุ่มนวล เจ้าฉีหว่าได้รับการปลอบโยนจากบิดา ในที่สุดสภาพจิตใจก็ดีขึ้น แม่ทัพเจ้ารู้ว่าบุตรสาวไม่เป็นอะไร จึงรีบกลับค่ายทหารโดยเร็ว แต่สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือ พอบุตรสาวที่ซื่อบื้อของเขาดื่มยาเสร็จและสบายท้องขึ้นแล้ว นางก็ลงจากเตียงมากระโดดโลดเต้นอีกครั้ง และจุดหมายของนางก็คือจวนว่าการ แม่นางผู้นี้ไม่จดจำบทเรียน วิ่งไปหาชายาสู้อ๋องที่จวนว่าการอีกแล้ว ในจวนว่าการ ชายาสู้อ๋องที่ว่างงานกำลังชวนเสี่ยวนิวนิว แม่นางกู้เสี่ยวเหยียน สาวใช้ และมามาหลายคน รวมถึงลูกสุนัขจิ้งจอกอีกสองตัว เก็บใบไม้ที่ร่วงอยู่ในลาน มากองรวมกันและเผามันหวานกิน อากาศหนาวเหน็บเป็นช่วงเวลาที่ดีในการกินมันหวานเผา หรูช่วยลากมันหวานกระสอบหนึ่งมาจากห้องครัวของจวนว่าการ อาหนานเห็นบ่าวกว่าเศษใบไม้ร่วงในลานมากองรวมกัน ก็คิดถึงมันเผาที่เคยกินในชาติก่อน จึงรีบสั่งให้คนก่อไฟเพื่อเผามันหวานอย่างกระตือรือร้น อาหนานวางตะกร้าที่ข้างในเป็นลูกสุนัขจิ้งจอกสองตัวไว้ด้านข้าง อุ้มเสี่ยวนิวนิวที่นั่งอยู่หน้ากองไฟ พลางมองสาวใช้ทั้งหลายเผามันหวาน แสดงความคิดเห็นของตัวเองเป็นพักๆ หรูช่วย หรูหลัน และกู้เสี่ยวเหยียน นั่งยองๆอยู่ข้างๆ พลางใช้เหล็กเขี่ยไฟ พลิกมันหวานในกองไฟ ไม่ให้พวกมันไหม้ ความจริง อาหนานเก่งแต่ปากเท่านั้น นางเองก็ไม่รู้วิธีเผามันเหมือนกัน แค่รู้สึกว่าพอสุกก็สามารถกินได้ ทว่าภายใต้คำสั่งของนาง มันหวานชุดแรกกลับถูกเผาจนไหม้เกรียม สุดท้ายเมื่อจนปัญญาจึงต้องไปเชิญแม่ครัวในห้องครัวที่เผามันเป็นมาที่นี่ เสี่ยวนิวนิวมองเปลวเพลิงร้อนแรง จากนั้นก็หมดความสนใจ หันไปหยอกล้อกับลูกสุนัขจิ้งจอกทั้งสองตัว ตะกร้าใบนั้นสานด้วยมือ ทักษะการสานอันประณีตทำให้ตะกร้าใบเล็กดูงดงามน่ารัก ภายในลานบ้านพลันคึกคัก ตอนเจ้าฉีหวามาถึงจวนว่าการอีกครั้ง มันหวานเผาเสร็จแล้ว คนในลานบ้านกำลังล้อมวงกินมันหวานอย่างเอร็ดอร่อย กองไฟด้านข้างยังลุกไหม้อยู่ เปลวเพลิงสีเหลืองส้มขับไล่ความขมุกขมัวของฤดูหนาวไป กลิ่นหอมของมันหวานเผาเจืออยู่ในอากาศ ได้กลิ่นแล้วทำให้ความรู้สึกอยากอาหารถูกกระตุ้นขึ้นมาทันที แต่สิ่งที่ทำให้เจ้าฉีหวาอ้าปากตาค้างคือ คนที่นั่งล้อมกองไฟอยู่ ไม่แบ่งชนชั้นไม่แยกนายบ่าว แต่ละคนลอกเปลือกมันหวานที่เผาจนสุกกินอย่างเอร็ดอร่อย โดยเฉพาะชายาสู้อ๋องที่นั่งอยู่ตรงกลาง ใบหน้าไม่รู้เปื้อนอะไรเป็นคราบดำ แต่มือกลับไม่ยอมหยุด ใช้ตะเกียบคีบเนื้อมันหวานสีเหลือง ป้อนสุนัขจิ้งจอกสองตัว สิ่งที่ทำให้นางตะลึงตาค้างยิ่งกว่าก็คือ สุนัขจิ้งจอกสองตัว กินมันหวานเผาอย่างเอร็ดอร่อย เรื่องนี้เหลือเชื่อเกินไปแล้ว อาหนานมองคุณหนูสกุลเจ้าที่ปรากฏตัวอย่างสดใสร่าเริงอีกครั้ง ใจคิดว่าอีกฝ่ายช่างเปี่ยมด้วยพลังชีวิต ขณะเดียวกันก็รีบลุกขึ้นชวนอีกฝ่ายมาชิมมันหวานเผาด้วยกัน หรูหลันหยิบผ้าเช็ดหน้ามาเช็ดหน้าอาหนานให้สะอาดอย่างสุขุม หรูช่วยไปหยิบชามกับตะเกียบสะอาดมา และส่งมันเผาที่ลอกเปลือกเสร็จแล้วให้แขก เจ้าฉีหวาถูกอาหนานจูงไปนั่งบนม้านั่งหน้ากองไฟที่วางอยู่ด้วยความงุนงง แม้จะมีลมหนาวพัด แต่เพราะก่อกองไฟอยู่จึงไม่รู้สึกหนาวแม้แต่น้อย ชามกระเบื้องสีขาวในมือเป็นมันหวานสีเหลืองอ่อนที่ถูกเผาจนมีไอร้อนลอยขึ้นมา กลิ่นหอมอย่างยิ่ง กัดเข้าไปแล้วเนื้อนุ่มหอมหวานอร่อยมาก เจ้าฉีหวาชิมไปคำเดียว ดวงตาก็เปล่งประกาย ไม่ต้องให้คนเชื้อเชิญ ก็เป็นฝ่ายลงมือกินเอง กินไปหัวหนึ่ง ก็รู้สึกยังไม่พอ จึงจ้องมันหวานที่มาหลายคนกำลังเผาตาเป็นมัน อาหนานเห็นดังนั้น ก็รู้สึกว่าหญิงงามผู้นี้น่ารักทีเดียว ยิ้มเอ่ยว่า วันนี้ตอนหรูช่วยไปต้มยาให้ข้าในห้องครัว บังเอิญเจอพ่อครัวหวังที่เพิ่งกลับจากบ้านเกิด พ่อครัวหวังเอามันหวานกลับมาหลายกระสอบ เห็นหรูช่วยชอบ จึงมอบให้พวกเราหนึ่งกระสอบ เจ้ากินให้เต็มที่เถอะ ที่นี่ยังมีอีกเยอะ เจ้าฉีหว่าเลื่อนสายตาจากกองไฟไปยังบุคคลตรงหน้า ครั้นเห็นใบหน้าเปื้อนยิ้มของอาหนาน เจ้าฉีหว่าพลันนึกขึ้นได้กระทันหันว่าบุคคลตรงหน้าเป็นใคร จู่ๆก็รู้สึกเหมือนตะเกียบในมือหนักเป็นพันชั่ง ชั่วขณะหนึ่งที่นางทำตัวไม่ถูก อาหนานแกะเนื้อมันหวานที่เย็นแล้ว ป้อนให้ลูกสุนัขจิ้งจอกทั้งสองตัวอีกครั้ง ใบหน้าระบายยิ้ม รอยยิ้มหวานของอาหนานทำให้คนประทับใจได้อย่างง่ายดาย แม้เจ้าฉีหวาจะรังเกียจฐานะชายาสู้อ๋อง ของอีกฝ่ายโดยสัญชาตญาณแต่กลับไม่รู้สึกรังเกียจคนผู้นี้ ถึงอย่างไรรอยยิ้มก็เป็นสิ่งที่ทำให้คนละทิ้งความระแวดระวัง โดยเฉพาะรอยยิ้มน่ารักที่ทำให้คนเห็นแล้วรู้สึกใกล้ชิดสนิทสนม อาหนานเป็นคนประเภทที่มักจะมีรอยยิ้มบนใบหน้าหลอกลวงผู้อื่น รอจนมาปลอกเปลือกมันหวานที่เผาเสร็จใส่จานและส่งมาให้เจ้าฉีหวาเหลือบมองอาหนานแวบหนึ่งและตัดสินใจเติมเต็มความปรารถนาของกระเพาะอาหารก่อน กินเสร็จแล้วค่อยคุยกับชายาสู้อ๋อง กองไฟค่อยๆมอดดับ กินมันหวานเสร็จ อาหนานล้างมือในน้ำอุ่นที่สาวใช้ยกเข้ามา เหลือบเห็นมันหวานเหลืออยู่อีกหนึ่งกอง คิดถึงท่านอ๋องของตนที่หมกตัวทำงานอยู่แต่ในค่ายทหารและออกคำสั่ง เผามันหวานพวกนี้ให้หมด แล้วให้มู่หยวนนำไปให้ท่านอ๋องลองชิมดู กฎที่สตรีไม่อาจเข้าไปในค่าย เป็นกฎเหล็กที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงตลอดพันปี แต่ไม่ได้ห้ามไม่ให้ส่งของเข้าไปในค่ายทหารสักหน่อย ดังนั้นอาหนานจึงสวมบทเป็นศรีภรรยาและมารดาที่ดี มีของอร่อยก็ไม่ลืมสามี และให้คนส่งมันหวานส่วนหนึ่งไปให้เขา ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ